นอกจากเรื่องของปริมาณน้ำที่ตอนนี้เป็นประเด็นปัญหาอยู่นะคะ เรื่องการเผาป่าก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำลายระบบนิเวศอย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้เกิดมลพิษตามมาด้วย ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางค่ะ ก็ตระหนักดีถึงปัญหาการเผาป่านี้นะคะ ได้ช่วยกันรักษาป่าในพื้นที่เอาไว้ ซึ่งผลจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณสมรัตน์มาดิลาค่ะ
ชาวบ้านช่วยกันงมหาเต่าปูรูหรือเต่าภูเขาในบริเวณน้ำตกแม่ปานพื้นที่บ้านขาหมูที่หนึ่งตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง แต่วันนี้โชคไม่ดีงมได้แต่ปูทั้งที่ไม่กี่วันก่อนสามารถหาพบได้โดยง่ายและได้ปล่อยลงน้ำตามเดิมห้ามใครเอาไปทำอาหาร ส่วนกบทั้งสองตัวนี้พบโดยบังเอิญขณะที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำและปลาอีกหลายชนิดที่หาได้ไม่ยากนักตามลำห้วยซึ่งไม่เคยเหือดแห้ง เช่นเดียวกับรังผึ้งนับร้อยที่อยู่บนต้นไทรในพื้นที่ไม่ห่างกันมากนัก โดยเป็นผึ้งหลวงซึ่งนิสัยไม่ดุร้ายอพยพหนีไฟป่ามาจากที่อื่นเพราะที่นี่ให้ความปลอดภัยและมีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ การเดินทางมาถึงป่าแห่งนี้นั้นเหนื่อยพอสมควรครับแต่ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าได้เห็นในสิ่งที่หาดูได้ยากอย่างเช่นรังผึ้งนับร้อยรังบนต้นไม้ครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารต้นกำเนิดของน้ำตกแม่ปานทำให้ชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตรนับหมื่นไร่แม้แต่ในยามหน้าแล้ง นั่นเป็นเพราะชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งมีหลายชนเผ่า ได้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการดูแลรักษาทั้งการป้องกันการบุกรุกการลักลอบตัดไม้และการเผาป่าช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำสร้างแนวกันไฟ แม้กระทั่งการตัดถนนผ่านเขตป่าเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของตนเองก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเพราะเสียดายพื้นที่ป่ามากกว่า
บ้านเมืองเราเข้าสู่ เอ อี ซี ครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ วัฒนธรรมชนเผ่า ซึ่งที่นี่เนี่ยมีหลายเผ่าไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงนะครับ เป็นเย้าหรือมูเซอร์เนี่ยเราพยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้ โดยไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง แม้แต่เรื่องเกี่ยวกับการตัดถนนเข้าไปในเขตป่าเนี่ยก็พยายามที่จะไม่ทำพยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้ให้มากที่สุด เพราะเนื่องจากว่าใน แต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเรียนรู้ว่าการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยจะเจอกับ ภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บป่าเก็บธรรมชาติเอาไว้กับเรามากเท่าไหร่เราก็จะปลอดภัยมากเท่านั้นครับ
ประโยชน์ที่ได้จากการรักษาป่าที่ทำให้พวกเขาอยู่ได้อย่างยั่งยืนนั้นได้ก่อให้เกิดความหวงแหน ไม่ยอมให้ใครแตะต้องที่เป็นการทำลาย และยังปลูกฝังลูกหลานคนรุ่นใหม่เพราะเห็นว่าเมื่อมีป่าก็มีน้ำและมีชีวิต
เอ่อมันก็เหมือนกับเอ่อ เอ่อเป็นศูนย์การค้าหรือว่าศูนย์อาหารของหมู่บ้านนะครับ
อืม
มีหน่อมีอ่าดวงหรือว่าแน่รถด่วนเนี่ยนะครับมีก็มีเห็ด
อืม อืม
เอ่อมีมีอาหารส่วนไหนนะตามฤดูของมันก็ได้กินตลอดครับ
อืม
วันนี้ถามว่าได้ผลรับผลประโยชน์ สิ่งที่หันเป็นชัดเจนก็คือว่าน้ำครับ
อืม
ดังน้ำนะครับมนุษย์ป่าบ้านขามการเกษตรทำได้ทั้งปีนะครับ
อืม
น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็
อืม
สามารถเอาไปใจเป็นประปาภูเขานะครับ
อืม
ไปใจบริโภคอุปโภคบริโภคได้ครับ
ป่าให้น้ำน้ำให้ชีวิต จึงเป็นประโยคที่ชาวบ้านที่นี่ระลึกถึงอยู่เสมอ และหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี เพื่อให้น้ำทุกแห่งมีความปลอดภัย และต่างช่วยกันป้องกันไฟป่า เพื่อรักษาระบบนิเวศ และสุขภาพของคนทั้งมวล ทรงเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์ สมรัตน์มณีลา เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน